อ่ะมา ข้อสุดท้ายของข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า เรื่องของเอกสารข้อมูลนะครับ หรือเรียกว่า Documented Information นะข้อนี้นะครับก็คือเรื่องของการควบคุมเอกสารและการควบคุมบันทึกนะครับ จะเป็นหน้าที่ของทาง ดี ซี นะครับ เจ้าที่ควบคุมเอกสารเนาะอ่ะทีนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเอกสารของเราเนี่ยครับเรามีการกำหนดระดับเอกสารออกเป็นกี่ระดับนะครับ โดยทั่วไปนะฮะเรานิยมกำหนดเอกสารออกเป็น สี่ หรือ ห้า ระดับนะครับหนึ่งคือ คู่มือคุณภาพนะครับ Quality manual สอง Procedure manual ครับระเบียบปฏิบัติ สาม ดับเบิลยู ไอ Work Instruction วิธีปฏิบัตินะครับ สี่ Format หรือแบบฟอร์มที่ใช้ในการกรอกนะครับและ ห้า ครับ Support Document Support Document คือเอกสารสนับสนุนนะฮะที่ไม่สามารถที่จะจัดเข้าสู่สี่ด้านบนได้นะครับนะรวมถึงเอกสารจากภายนอกนะครับไอ้คู่มือเครื่องจักรต่างๆด้วยเราให้ลูกค้าต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับเอกสารทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเป็นเอกสารที่มาจากการทำของเราเรามาจากการเขียนของเราภายในนะครับ เอกสารทุกฉบับจะต้องได้รับการอนุมัติก่อนการใช้งานนะดังนั้นนะเอกสารทุกฉบับครับคุณจะต้องส่งให้กับผู้มีอำนาจทำการทบทวนแล้วก็เซ็นแอปพูฟนะแล้วหลังจากนั้นก็ส่งให้กับทาง ดี ซี นะเพื่อทำการขึ้นทะเบียนเอกสารนะครับที่เราเรียกว่าการเขียนใบดานะ Document Action Request นะเอกสารทุกฉบับที่คุณเขียนขึ้นมาต้องส่งให้กับทาง ดี ซี ขึ้นทะเบียนนะครับ ดี ซี ก็จะส่งให้กับทางผู้มีอำนาจทำการทบทวนและก็ทำการแอปพูฟนะครับนะรวมทั้งอนาคตถ้าเอกสารของคุณนะครับมีการแก้ไข ก็ต้องส่งอนุมัติใหม่แอปพูฟใหม่เหมือนกันนะครับนะ เอกสารนะฮะคุณจะต้องระบุในเรื่องของสถานะด้วยครับ ถ้าเป็นเอกสารใหม่ก็เป็นเวอร์ชันศูนย์ศูนย์ถ้าเป็นเอกสารการแก้ไขแก้ไขก็เป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับตามระดับเอกสารนะครับในการแก้ไขนะฮะแล้วก็เอกสารทุกฉบับนะครับทาง ดี ซี ก็จะนำต้นฉบับนะครับมาทำสำเนา นะครับแล้วก็สแตมป์คำว่า control เพื่อแจกจ่ายให้พวกเรานำไปใช้นะหรือกรณีที่มีการแก้ไขเอกสารนะครับทาง ดี ซี ก็จะนะฮะทำการสำเนาเอกสารฉบับใหม่และเรียกคืนฉบับเก่านะครับนะส่วนเอกสารที่มีการยกเลิกนะครับก็จะต้องมีระบบในการควบคุมเอกสารยกเลิกเช่น stamp cancel stamp obsolete เอามาขีดค่าใช้ reuse reuse ใช้เป็น reuse ก็ได้นะครับนะนี่คือเงื่อนไขของการ ขออนุมัติขึ้นทะเบียนเอกสารนะครับดังนั้น เอกสารทุกอย่างที่คุณมีการทำขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็น procedure หรืออะไรหรือแบบฟอร์มนะครับก่อนที่จะใช้งานต้องส่งให้กับทาง ดี ซี ขึ้นทะเบียนด้วยนะครับต้องส่งให้กับทาง ดี ซี ขึ้นทะเบียนด้วยนะครับ อ่ะครับเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าสามครับสามข้อนี้จะเป็นส่วนของ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่งนะครับส่วนที่เหลืออีกสามข้อย่อยครับ เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดห้าสามสองหนึ่ง และ เจ็ดห้าสามสองสอง ครับสามข้อย่อยนี้เป็นส่วนเพิ่มเติมของ IATF นะครับ IATF ระบุให้คุณทำคู่มือคุณภาพนะฮะ Quality manual นะถ้าคุณไปดูที่ในส่วนของ เก้าพันหนึ่ง นะ เก้าพันหนึ่ง ไม่ได้บังคับต้องมี คิว เอ็ม นะครับแต่ IATF ระบุเลยคุณต้องมี คิว เอ็ม หนึ่งเล่มซึ่ง คิว เอ็ม ของ IATF จะต้องประกอบไปด้วยห้าหัวข้อนะบังคับเลยครับเลยระบุ scope กับข้อยกเว้นครับสองทำตาราง matrix ที่ระบุถึง procedure ทั้งหมดมีกี่เล่มและ procedure ของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับแผนกไหนนะและสอดคล้องกับข้อกำหนดอะไรเป็น matrix ที่ระบุถึง procedure process และก็ requirement นะครับรวมทั้งผังกระบวนการทางธุรกิจนะ business process แบบข้อที่ สี่จุดสี่ ที่อาจารย์บอกว่านะเริ่มที่เริ่มที่ลูกค้าจบที่ลูกค้านะใครเป็นคนรับงานมาส่งต่อหน่วยงานไหนนะครับนะซึ่ง business process แบบนะครับในข้อที่ สี่จุดสี่หนึ่ง จะต้องคู่กับนะ process approach ตัวผังเต่าด้วยเพราะฉะนั้นคุณใส่ process แบบแล้วก็ใส่ตัว approach หรือผังเต่าที่คุณทำเมื่อวานเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนรายการที่ห้าครับเป็น ซี เอส อาร์ ของลูกค้าข้อบทเฉพาะของลูกค้าครับซึ่งคุณสามารถใส่ตารางในข้อที่ สี่สามสอง เข้าไปได้นะที่เป็นข้อบทเฉพาะของลูกค้าและแล้วก็ข้อบทของลูกค้าแต่ละข้อเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนแผนกไหนนั่นเองครับ ซี เอส อาร์ กับ คิว เอ็ม เอส นะเกี่ยวข้องกับระบบคุณภาพของเราอยู่ที่แผนกไหนหน่วยงานไหนนะครับนะนี่คือห้าข้อนะครับที่ คิว เอ็ม บังคับส่วนข้อที่หกนะอื่นๆแล้วแต่องค์กร Business Process แบบข้อที่ สี่จุดสี่ ที่อาจารย์บอกว่านะเริ่มที่เริ่มที่ลูกค้าจบที่ลูกค้านะใครเป็นคนรับงานมาส่งต่อหน่วยงานไหนนะครับนะซึ่ง Business Process แบบนะครับในข้อที่ สี่จุดสี่หนึ่ง จะต้องคู่กับนะ Process approach ตัวผังเต่าด้วยเพราะฉะนั้นคุณใส่ Process แบบแล้วก็ใส่ตัว approach หรือผังเต่าที่คุณทำเมื่อวานเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนรายการที่ห้าครับเป็น ซี เอส อาร์ ของลูกค้าข้อบทเฉพาะของลูกค้าครับซึ่งคุณสามารถใส่ตารางในข้อที่ สี่สามสอง เข้าไปได้นะที่เป็นข้อบทเฉพาะของลูกค้าและแล้วก็ข้อบทของลูกค้าแต่ละข้อเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนแผนกไหนนั่นเองครับ ซี เอส อาร์ กับ คิว เอ็ม เอส นะเกี่ยวข้องกับระบบคุณภาพของเราอยู่ที่แผนกไหนหน่วยงานไหนนะครับนะนี่คือห้าข้อนะครับที่ คิว เอ็ม บังคับส่วนข้อที่หกนะอื่นๆแล้วแต่องค์กรกำหนดนะครับอื่นๆแล้วแต่องค์กรกำหนดนะคุณจะใส่นโยบายคุณภาพก็ได้ใส่ตัวชี้วัดใส่ organize ใส่ในเรื่องของวิสัยทัศน์ใส่การประเมินปัจจัยภายในภายนอกสวงสวต่างๆได้หมดเลยแล้วแต่นะครับ โอเคนี่คือข้อที่หนึ่งเนาะ อีกสองข้อที่เหลือครับมาดูข้อนี้ก่อน เจ็ดห้าสามสองสอง Engineering Spec เช่นพวก Drawing แบบทางวิศวกรรมสปงสเปคต่างๆนะรวมถึงเอกสาร อี ซี เอ็น อี ซี เอ็น ก็คือ Engineering Change Notification เอกสารที่ลูกค้าส่งมาแจ้งในเรื่องของ Product Change ลูกค้ามีการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสเปคตรงนี้นะฮะดังนั้นไม่ว่าจะเป็น อี ซี เอ็น หรือเอกสารทางวิศวกรรมต่างๆครับ คุณจะต้องทำการทบทวนว่าเราทำได้หรือไม่ได้นะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะ อี ซี เอ็น นะครับลูกค้าแจ้งเคสมาคุณต้องทำการทบทวนว่าจุดที่ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนมาเนี่ยกระบวนการของเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะครับนะต้องทำการทบทวนไม่เกินสิบวันทำการนะครับนี่นะต้องทบทวนภายในสิบวันทำการซึ่งคุณสามารถทบทวนโดยการใช้แบบฟอร์มการประเมินความเป็นไปได้นะของงานใหม่ในโมเดลนะเป็นแบบฟอร์มในการทบทวนก็ได้ครับแล้วเราจะไปเลยเมื่อไหร่ที่มี อี ซี เอ็น นะครับนะมีการแจ้งเคสมาจากทางลูกค้าคุณต้องทำการทบทวนไม่เกินสิบวันทำการนะฮะสิบวันทำการหมายถึงอะไรครับวันหยุดเรานับไหม วันหยุดไม่นับนะครับ อ่ะโอเคครับมาอีกข้อนึงครับ Record retention อายุในการจัดเก็บบันทึกนะ Record Record retention ก็คือในเรื่องของการจัดเก็บบันทึกบันทึกที่อะไรนะเป็นพวกแบบฟอร์มต่างๆที่เราจะมาลงข้อมูลทีนี้มันจะมีเอกสารอยู่ชุดหนึ่งครับที่คุณจะต้องเก็บตลอดสัญญาการผลิตบวกหนึ่งปีปฏิทินดูดีๆนะฮะจะมีเอกสารจะมีบันทึกอยู่ชุดหนึ่งครับที่คุณจะต้องเก็บตลอดสัญญาการผลิตตลอด part life model life ของคุณบวกอีกหนึ่งปีปฏิทินนะครับนั่นคือ P T A B File นะครับเอกสารที่ขอยื่นอนุมัติการผลิตนะ Tooling Maintenance Record ที่เป็น Tooling ของลูกค้าครับเช่นแม่พิมพ์ลูกค้าเรามีการตรวจเช็คแม่พิมพ์บันทึกการตรวจเช็คแม่พิมพ์ครับเก็บด้วย นะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางวิศวกรรมจะเป็น Product Change เป็น Process Change ต่างๆนะครับเก็บด้วยและ พี โอ Purchase Order รวมทั้ง Contract สัญญาซื้อขายนะที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นครับคุณต้องเก็บตลอดอายุการผลิต Model Change ของคุณ Model Life ของคุณครับห้าปีแปดปีแล้วแต่เนาะและบวกเพิ่มอีกหนึ่งปีปฏิทินนะครับหนึ่งปีกับหนึ่งปีปฏิทินต่างกันยังไง หนึ่งปีมีกี่วัน สามร้อยหกสิบห้าวันหนึ่งปีปฏิทินมีกี่วัน สามร้อยหกสิบห้าวันเหมือนกันนะครับถ้าหนึ่งปีเราจะนับตั้งแต่วันนี้ ไปอีกสามร้อยหกสิบห้าวันก็คือเป็นวันนี้เดือนนี้ของปีหน้าแต่ถ้าคุณเจอคำว่าปีปฏิทินนะครับปีปฏิทินเนี่ยมันจะเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นวันที่หนึ่งเนาะ จนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเป็นวันที่สามร้อยหกสิบห้าของปีปฏิทินดังนั้นถ้าคุณเจอคำว่าปีปฏิทินนะครับคุณจะต้องเก็บจนถึง สิ้นปีของปีที่บวกเพิ่มนะนั่นคือ แทนแทนที่คุณจะเก็บแค่วันที่ วันนี้วันที่อะไรยี่สิบ ยี่สิบสามเนาะอ่าคุณจะเก็บแค่วันที่ยี่สิบสามกุมภาปี หกหกคุณต้องเก็บจนถึงวันที่อะไรฮะสามสิบเอ็ดธันวาปีหกหกนั่นเองครับก็คือเก็บจนถึงสิ้นปีไปเลยนะครับนี่คือความหมายของหนึ่งปีปฏิทินนะครับสามร้อยหกสิบห้าวัน ของปีปฏิทินหนึ่งแจนจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับนี่คือทั้งหมดของข้อที่ เจ็ดจุดห้า นะครับเอกสารข้อมูลนะครับนะหรือการควบคุมเอกสารและการควบคุมบันทึกรวมอยู่ข้อเดียวกันนะมีคำถามไหมครับข้อนี้